แต่ว่าสาวๆหลายคนนะคะที่เขายังไม่มีประสบการณ์เขาก็เชื่อค่ะเพราะว่า เพราะว่าอะไรคือเขาพูดเหมือนจริงมากเลย พูดเหมือนจริงมากเลยค่ะ น้องเขาบอกว่าเขาถามหมดเลยนะคะว่า เงินใช้ในการแต่งงานเท่าไหร่ สินสอดเท่าไหร่แหวนเท่าไหร่ทองเท่าไหร่ รวมมาให้หมดเลย เขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่อันนี้อันนี้แค่วันห้าวันเออไม่เกินสองอาทิตย์นะ <laughs> เตรียม ทีนี้เขาเข้ามาปรึกษาพี่เขาแบบ รักหนูมากเลยเขาจริงจังเขาอยากแต่งงานอย่าไปเชื่อเขานะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่เขาจริงจังมากเลยนะคะเขาถามทุกวันเลยค่ะเขาจะส่งเงินมาให้ค่ะนี่คือ เขาเรียกอะไรคล้อยตามกับคำพูดที่พูดอะไรนี่คล้อยตามกับคำพูดโดยไม่ใช้สติ ว่าเอ๊ะคุยกันนะที่สองอาทิตย์เนี่ยแล้ว ให้เราโทรไปบอกแม่เตรียมจัดงานเลยนะให้เราโทรไปบอกทางบ้านนะให้เราเตรียมไปดูชุดเจ้าสาวไว้เลยนะเป็นเงินเท่าไหร่บอกมาแต่ฉันจะส่งมาให้อืม ถ้าใครเจอแบบนี้นะคะบอกเลยนะคะบอกเลยนะคะอย่าเพิ่งไปฝันหวาน อย่าเพิ่งไปอู้ยเจอคนจริงใจแล้วเขาจะแต่งงานกับฉันเขายังไม่เคย โทรมาคุยกันเลยนะคะ หน้าก็ยังไม่ทันเห็นกันเลยนะคะ แบบเสียงก็ไม่ทันได้ยินกันเลยนะคะมันเป็นไปได้เหรอคะที่เขาจะมาแต่งงานกับเราเนี่ยค่ะคนจะแต่งงานกันนะคะ <laughs> แล้วยิ่งฝรั่งนะคะจำไว้เขาเพิ่ง หย่ามาสมมติเขาหย่ามาเนี่ยโอ้ยฝรั่งถ้าหย่าแล้วเนี่ยบางคนหมดตัวเลยค่ะการแต่งงานเนี่ยค่ะมันไม่ใช่โห รู้สึกปุ๊บก็แต่งกันเลยนะคะมันต้องคิดหลายอย่างมันต้องคิดถึงอนาคตนะคะเราจะอยู่กันได้ไหมสองคนเรายังไม่เคยเห็นตัวตนกันเลยเนี่ยค่ะมาถึงคุณก็จะแต่งงานกันคุณจะ มันมันไม่มันไม่ดีทั้งทั้งเขาและเราด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่เหมือนที่เราเห็นแล้วมันก็จะกระอักกระอ่วน <laughs> ถอยก็ไม่ได้แล้วทีนี้เอาตกลงก็ไปแล้วแต่จริงๆแล้วนะคะจะบอกให้ว่าถ้าคนมาพูดแบบนี้ค่ะถ้าคนมาบอกคุณว่าจะจะใช้หนี้ให้คุณมีเงินมีหนี้เท่าไหร่ตอนนี้มีหนี้ ล้านกว่าโอเคฉันจะใช้หนี้ให้เธอให้หมดมานั่งนึก <laughs> มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมีหนี้เท่าไหร่เอามาจะจะใช้ให้นะคะฝรั่งเดี๋ยวนี้มีแต่บอกมีแต่ไม่จะไม่เอาคนมีหนี้นะคะถามก่อนเลยมาคุยตอนแรกก็ถามก่อนเลยว่าเธอมีหนี้เท่าไหร่ <laughs> เงินมากพอที่มันจะมานั่งใช้หนี้ให้เรานะคะผู้ชายเขาพูดมาแบบนี้แต่อีกคนที่เขาพูดแบบกลับกันเลยพูดพูดแบบไม่คิดว่าโอ๊ยเธอมีหนี้เท่าไหร่ เขาบอกล้านห้าโอเคฉันจะใช้ให้เธอให้หมดเลย ฟังดูมันง่ายเหมือนเรารู้ว่าไม่มีทาง เรารู้แล้วว่าโอ๊ยอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าน้องเขาเชื่อนะคะ น้องเขาเชื่อค่ะ โดยที่ใช้ใช้ ใจไปแล้วใจไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้ สตินิดนึงว่า เฮ้ย มันจริงเหรออะไรเงี้ยมันจะจริงเหรอมันจะใช่เหรออะไรเงี้ย แล้วอย่างเราก็บอกไปแล้วนะว่ามันไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าเนี่ย เขาถามหนูหมดเลยเขาจริงใจมากเลย เขาจะมาเนี่ยเขาซื้อตั๋วแล้วเนี่ย เขาซื้อตั๋วส่งมาให้ดูแล้วเนี่ย ฮะ ซื้อตั๋วแล้วเหรอ เขาจะหอบเงินมา แต่งหนูเนี่ยค่ะ <laughs> จริงเหรอคะถ้าเขาพูดมาแบบนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณยังไม่เคยเจอตัวกันเลยไม่เคยโทรคุยเห็นหน้ากันเลยนะคะ หรือว่าได้ยินเสียงอะไรกันเลย <sighs> อย่าเชื่อค่ะ อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะเจอตัวแล้วดู เวลามาเจอตัวจริงๆคุณจะเห็นว่าเขาอ่ะเป็นจะทำอย่างที่เขาพูดหรือเปล่ามันบอกนะคะว่าคนอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะจะพูดอะไรก็พูดได้หมดแล้วผู้ชายนะคะที่เข้ามาหาผลประโยชน์หรือว่าที่เข้ามาแบบเล่นๆนะคะ มันจะมีอย่างนี้ค่ะจะบอกนะตอนนี้มีหลายคนที่เจออยู่ก็คือ เขาจะเอา เขารู้พวกนี้เขารู้ข้อมูลเขาหาข้อมูลแล้วเขาอาจจะเข้าผู้หญิงไทยมาก่อนคือมามา holiday ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาเจอคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนกลับไปกลับมาก็ก็ก็นัดเจอคนใหม่ พวกเนี้ยเขาจะรู้ ว่าผู้หญิงไทยต้องการอะไร ผู้หญิงไทยต้องการแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะ แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศบางคนไม่สนใจด้วยซ้ำอายุจะห่างกันเท่าไหร่ขอให้ได้ไปต่างประเทศพวกนี้เขาศึกษามาเขารู้ แล้วเขานี่คือจุดอ่อนของเราพอเขารู้ปุ๊บก็จะบอกเลยมีอยู่วันวันก่อนมีคนมาเข้ามาถามถ้าเธอแต่งงานกับฉันนะ ฉันจะเอาเธอกับแม่เธอกับเธอแล้วก็ลูกมาอยู่ มาอยู่ที่ประเทศฉัน เอาแม่มาด้วยแล้วฉันก็ จะให้เงินเดือนเธอทุกเดือนเธออยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วก็จะส่งลูกเธอเรียนแล้วก็เอาแม่เธอมาอยู่นี่ด้วย รันฟังแล้วรันรู้แล้วอ่ะ ไอ้นี่ คารมคารมไม่มีทางแล้วเขาบอกด้วยว่าเดี๋ยวนะบอกด้วยว่า ถ้าฉันไปเมืองไทยนะเราไปซื้อที่กัน เรามาปลูกบ้านไว้หลังหนึ่งที่เมืองไทยถ้าเราไปมาอยู่ที่นี่เราก็มีอีกหลังหนึ่งเราคือคือฟังแล้วดูแล้ววาดฝันกลางวัน วาดฝันคือเราเราฟังแล้วเรารู้ฟังแล้วมันรู้อะ <laughs> มันรู้ด้วยทันทีเลยว่ามัน มันใช้คำพูดหลอก หลอกให้สาวๆเนี่ยค่ะ คิดว่าอุ้ยเขาจริงใจกับฉันแล้วเขารักฉันจริงโอ้โหเขาเอาแม่ฉันไปด้วยเอาลูกฉันไปด้วยนี่คือแค่คำพูดปากเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อค่ะไม่ใช่บอกว่าไม่ให้ไว้ใจหรือว่าไม่โอ้โหคบกันแล้วคุณไม่คุณรันไม่ให้ไว้ใจใครเลยเหรอเนี่ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องดูคำพูดเขาด้วยว่าเขาพูดแบบเนี้ยเขาพูด คือฟังเขาพูดปุ๊บเรามองเกมออกอะเราฟังแล้วเรามองเกมออกหมดแต่ว่า หลายๆคนที่ยังไม่เคยคลุกคลีกับฝรั่ง ไม่เคยแบบเข้าเว็บแชท เข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยพอเจอแบบนี้เขาก็คิดว่า มันเจอแล้วเจอคนรักจริงแล้วจริงแค่เราฟังคำพูดเราก็รู้แล้วว่า เขาหวาน เขาหวานล้อมเขาสร้างฝันวาดฝันกลางอากาศให้เราเพราะเขารู้จุดอ่อน พอเป็นทำไมก็ต้องทำอย่างนั้นคะเพราะว่าเพราะเขารู้ว่าผู้หญิงไทยต้องการอะไรถ้าเขามา holiday ปุ๊บพอเขาพูดแบบนี้เขาหวาน สร้างความหวังให้ทุกอย่างแล้วสาวก็มั่นใจแล้วมาถึงได้แน่ ฉันได้แกแน่ <laughs> เพราะอะไรเพราะสาวเชื่อเลยโอ๊ยนี่เป็นสามีในอนาคตของฉัน นะคะพอเขาพูดโอ้รักครอบครัวเราเอาแม่ไปอยู่ด้วยลูกไปเรียนอย่างง้นอย่างนี้นะคะ ก็ นี่คือแผน แผนของพวกนี้ค่ะ เพื่อให้เราไว้ใจ ให้เราเชื่อใจเขา แล้วพอเขามาเนี่ยเราจะได้ไปนอนกับเขาเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเชื่อแล้วโอ้สามีในอนาคต นะคะไม่ไม่ระแวงอะไรแล้วอ่ะ เออนี่แหละคนนี้แหละอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายมันมีแผนมีแผนในใจค่ะ